น่ารักจังเลย มาดูลิงใส่ชุดสีแดงเหรอคะยังไงขอบคุณครับ ชอบพี่เหรอ
เด็กเด็กเดี๋ยวใจเย็น
I do call you ใจก่อนจะพูดไป หนูอยู่ชั้นไหนแล้วคะป .4
ป .4 แล้วลูกนะ
เสียดายเกิดช้าไปนะลูก
ถ้าเกิดเร็วทำไงนะ
เอาทำผัวไปแล้วเนี่ย
แม่
โอ้น่ารักมากสวัสดีพี่ชาวลพบุรีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้าน
ไปไหนอ่ะ
นั่นแหละไปไหนนั่นแหละที่จะให้มึงทักกูไปไหน เนิ่นนานมากแล้วที่ไม่ได้มาลพบุรีอุ้ยขอบคุณค่ะคุณแม่
ครับผม โอ้โห
แป๊บนึงนะคุณแม่
ทำไมจ๊ะ
เชื่อไหม
ยังไง
เป็นอะไร เป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมือไปโดน
แหม วันนี้ก็ใส่ชุดสีแดงแน่นะใจเต้นนะสิ คุณแม่
ทำไมจ๊ะ
นี่คืองานแรกเลยนะ
จริงเหรอ
ที่เป็นงานชื่อ
กระท้อน
กระท้อนหวานแล้วมีของให้กินนะขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้กระท้อนจากสวนผู้ใหญ่ฉลวย
โอ้โห
บุญจันทร์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่ขาอันนี้หวานจริงหรือหวานปลอม
สุดยอด
หวานจริงๆหวานตาปิดไปเลย อันนี้ทรงเครื่องด้วยกระท้อนลูกเล็กจังเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
งานแรกนะปกติไปจะมีงานอะไรนะ
เป็นแบบส้มโอ
งานส้มโองานเงาะมังคุดลำไยทุเรียน
อ่า ครับผม
ไม่เคยมีในงานเลยค่ะอันนี้ที่แรกขอบคุณนะคะคุณแม่ขอให้คุณแม่เจริญเจริญนะคะกิจการรุ่งเรืองนะคะ
จ้า ขอบคุณมากครับแม่ อืม
อะไร อ๋ออวยพรให้ผู้ใหญ่ฉลวยนะคะขอให้ผู้ใหญ่ฉลวยเนี่ยร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็มาแจกทิปเราสักพันสองพันก็ได้นะคะอยู่ทางไหนก็ไม่รู้
ครับผม อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญที่สุดขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
หนูจะกินให้หมดเลยค่ะ
ไม่แบ่งใครเลยเหรอ
โอ้โหน่ารักมากลพบุรีเขาบอกว่าลพบุรีนี่เป็นเมืองลิง
ครับผม ถูกต้อง
แต่เชื่อไหมบนเวทีนี่ลิงทั้งนั้นนะคะไม่ได้มีคนเลยค่ะ
แน่ น่ารักนะ
สุดยอดน่ารักมากเลยนานๆทีได้มานะลพบุรีอะแต่ก่อนมาอุ้ยแฟนคลับเยอะมา
ครับผม ถูกต้อง โอ้โห
ก ทุกวันนี้
เป็นยังไงฮะ
ดูก็เท่านี้แหละมีเท่านี้แหละ
ก็ยังเยอะอยู่
แต่ก่อนนะ
ตอนนี้เป็นไง
ก็ดูนั่งกันดิ
เข้ามาได้นะครับพี่ผมไม่กัดนะ
ไม่แต่นี่แต่ก่อนหน้าเวทีแล้ว ใช่
ทุกวันนี้เป็นไง
ก็ดูดิอย่างที่เห็น คุณพี่มาแต่ตัวไม่ได้เอาจิตวิญญาณมาด้วยหรือยังไงคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่เขาแบบรอเต้นอยู่
ฮะ อ๋อรอเต้น
ใช่เก็บแรงไว้ช่วงหลัง
รอเต้นเพลงอะไรกันบ้างคะไหนลองแนะนำหน่อยได้ไหม เมลอน
เมลอน
ไหนคนไหนพูดเมลอนคนไหนพูด
ตรงไหนลูกข้างหลังข้างหลังนู่นนู่น
หนูพูดเมลอนเหรอลูกเหรอ ไหนหนูลองยืนขึ้นสิลูกบนเก้าอี้นะพี่อยากเห็นจังเลย อันไหนลองยืนขึ้น หนึ่งสองสาม
ฮึบ
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลยเอ้ยเมรอนอีเมรอนเมลอนเลยเมรอนอีเมรอนเมลอนเลยพอก่อนนะ
โอเค
เมลอนหนึ่งละหนึ่งลูก
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ฝั่งนี้มีเมลอนอีกสักลูกสองลูกไหมจ๊ะลูก อ่ะยืนเลยลูกน้องสไปเดอร์แมนความฝัน
โอ้โห
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรอนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืดเส้นยืดสาย
อ๋อ ยังไม่ได้ warm มา
ยืดเส้นยืดสายอ่ะพร้อมนะ
สักนิดนึงลูก
หนูไม่ต้องเขินหรอกลูกมาหน่อยนะเมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เฮ้ยมาแต่ขา
เมรอนอีเมรอนเมลอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฮะ
เอามาสูงไปเอามาสูงไป อ่ะพร้อมนะ พร้อมนะลูกอ่ะเมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมลอน เมลอนลูกเพลงเมลอนลูก เมลอนเมลอนเดี๋ยวพี่จะให้โอกาสหนูอีกสักรอบนึงเนาะเผื่อมันจะดีขึ้นหนูร่อนร่อนร่อน
น้องบอกไม่เอาแล้วแม่
ไม่เต้นแล้ว พอแล้ว เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เมรอนอีเมรอนเมลอนเอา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 เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย เก่งมาก เกิดมาไม่เคยเห็น หมูใส่ชุดสไปเดอร์แมนแล้วเต้นนะ
บ้า เขาเรียกว่าเด็กกำลังโต
น่ารักมากน่ารัก เด็กกำลังโต
เออ
โอ้ยวันนี้นะคะมีแต่
ทำไมฮะ
สวเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
ฮะ
มีแต่คนใหญ่คนโต
มีแต่คนใหญ่คนโตมานั่ง
ครับผม
ทำตัวไม่ถูกเลยไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
ครับ
เพราะเพลงที่เตรียมมาเนี่ย
เป็นยังไงจ๊ะ
มันมีแต่เพลงแบบว่า เซ็กซี่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เซ็กซี่
แม่อยากฟังเพลงไหนไหมคะหนูจะร้องให้ โอเครู้แล้วแม่ฟังเพลงอะไร
เพลงอะไรอ่ะ
ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป มึงช่วยตีกลองให้มันเข้ากับเพลงที่กูร้องได้ไหมเล่าเออ
ขอโทษ
ไป กูเลยไปไม่ถูกคีย์แล้วทีนี้
อีกสักทีอีกสักที
โอ้ เดี๋ยวแม่อยากฟังเพลงไหนบอกหนูได้นะโอเคไหม
ครับผม
วันนี้จะเปิดให้ขอเพลงสัก20เพลง
โอ้โห
ที่เป็นเพลงขอเท่านั้นเดี๋ยวเล่นเองตามอารมณ์ อ่ะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะ
ครับผม โอ้โหดูท่า โพสอะไรขนาดนั้นนะ
ถ่ายหรือยังคะ100จ้าค่าถ่ายรูป
โอ้โหมีคิดค่าถ่ายด้วย แพงด้วย
ทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ได้เพราะชื่อเสียงนะคะ
อยู่ได้เพราะ
มิจฉาชีพค่ะ น่ารักน่ารักอะไรนะคะ
ครับผม
อ๋อบางกรวย
อ๋อพ่อชอบ
เนี่ยแล้วนั่งจิบ เบียร์เนี่ยนะ
เออ
บางกรวยอ่ะบางกรวยอ่ะ ไอเพลงบางกรวยอ่ะ
เออ ชิลมาก
<coughs> อย่างพ่อต้องฟังเพลงนี้ตอนจิบเบียร์
เพลงอะไรจ๊ะ
ลมเพลมพัดลองขับผ่านเป็นลำนำ
โอ้โห
ว่าพี่นี้เป็นคนจรมาจากดินแดนนางฟ้า
มาหาความ
อ่ะ เข้ามาคีย์สวยๆเอาดีๆดิ
อะไรนะ เอาเพราะๆเลยเพราะๆ
พอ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 
เพลงเพราะเลยนะ งั้นเดี๋ยวหนูจัดผลงานเพลงนี้ให้แบบเพราะแบบมีแดนเซอร์ด้วยโอเคไหมอ่ะโอเคสักหนึ่งผลงานเพลงนะพ่อนะ
อ่ะฮะ เชิญมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแบบน่ารักน่ารักเต้นแบบคิกุอโนเนะ
น่ารักเกินอันนี้
เต้นแบบคิกุ ช่วยด้วยนะพ่อจ๋า ที่ห้องเธอยังอยู่ เชื่อฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา รู้ว่าอีกไม่นานลาลา ก็แค่ลมผ่านผ่านเธอและเรา อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องให้ใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ก็เธอเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังฉันจะคบซ้อน ที่ห้องเธอยังอยู่เชื่อฝันเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกอึดใจแล้วเราคงต้องจากลา รู้ว่าอีกไม่นานลาลา ก็แค่ลมผ่านผ่านเธอมาแล้วมาแล้ว อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา
โอ้โห
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป เธอจะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องให้ใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉันไม่ต้องบอกกั วันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าจะอยู่กับใคร ก็จะเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังฉันจะคบซ้อน โอ้โห
สุดยอด
ถูกใจคุณพ่อละสิ
ยังไงครับผม รองเท้าเกือบโดนหน้า
รองเท้าใหม่นะ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อต้องยกหน่อยต้องยกหน่อยโอเค
ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเทียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
ใครไหน ใครวะน่ะ
และจะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ
โอ้โห
ก็ไม่ต้องมาทักมาทายอะไรนะฉัน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่ไหน
มีคนดูไม่ต้องเขา
จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ก็จะเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง ฉันจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขาและจะไม่เขาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายอะไรนะฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้จะอยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ก็จะเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟังฉันจะคบซ้อน ฉันจะคบซ้อน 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 อีกหนึ่งผลงานเพลงที่